เอานี่เอาถุงมาตรงนี้
อะไร
ถุงถุงเออ นั่นน่ะพุ่นน่ะทางปลายพุ่นน่ะ
พามาดู คุณน้อง เก็บแมงกีนูนนะครับ หมดภารกิจทหารแล้วล่ะ ตอนนี้ <laughs> นี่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 
สวมใส่แล้วเคาะลงเลย
มดแดง
อะไร
เอามดแดง
เฮ้ย นี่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 เต็มเลยนั่น
เออ นั่นแหละโหนไว้งั้นแหละเอา
เฮ้ยอีก
เอาเอา
โอ้
โอ้อย่าพัดนะมึง
โหอยู่ซะสูงเลย
ไปดูต้นที่เอาเมื่อวาน
อยู่ยอดอ่อน มียอดอ่อนตรงไหนก็มันต้องอยู่ตรงนั้นนะ
นี่นี่นี่เอาถุงสวมได้ไหม
โอ้เพียบเลย
ไม่ไม่ส่งว่ะนู่นน่ะ ตัวใหญ่อ่ะ เอาหมา นั่นน่ะ
ไหนอะเออ
ได้ที่เดียว
เอาโอ้ย โอ้ ทะลุ ทะลุ
มาแล้วก็มาหยอกกันนะพวกนี้
อืม คือไม่ออกเยอะว่าวันนี้ จับได้ จับได้ทั้งทั้งอึ่งทั้งนี้
เอ้าทำไมมันลมอย่างเงี้ยฝนจะตกมั้ย
อืม
ตกก็ตกดึกกันเนี่ย
ฝนตกออกเลย
เฮ้ยเราต้องชาร์จชาร์จแบตไว้ก่อน
โอ้
ไม่ได้ชาร์จแบตไว้นะ
ชาร์จแบตไว้แล้ว
พี่ดิดิดิ
ไปบ้านตานั่นไหมเอาต้นสะเดาไหม
หมู
ฮะ
บัว
เอาต้นสะเดาเลย
ตัวเดียวก็เท่ากับตัวเดียวอะ
นู่นนู่น
ปล่อยมัน
มันขมปะวะ
ปล่อยมัน
ที่เด็กอะ
ขี้เหล็กมันจะขมหรือ
ไม่รู้ไม่เคยกินกับต้นขี้เหล็ก เคยกินกับต้นคูน ต้นมะม่วง ต้นมะขามนี่แหละเสียเอ็กซ์ไปไหนแล้ววะ
เอกไปได้นะเสียเอก
เสียเอ็กซ์อยู่บ้านเสียหำ
คุณอะโอ้เยอะ
แฮกนี่วันนี้ก็เมนูคั่วเมนูแต่
ทำไม
ตุกเกเรเนี่ยต้นโยเนี่ยก็เอาได้เหมือนกัน
มันไม่ถึงอะ
ตุ๊กแก่
มันไม่ถึงกระเดามัน
โอ้โหจะเอาได้ไงเนี่ย
ไหนอะมันดีไม้อะ
อ้าว
โอ้เต็มอยู่
โอ้โห
ที่หัวเอาอยู่หมดเลย
นี่อะ
เอาโอเคลง
นี่นี่นี่
พอได้อยู่ได้กิน
นี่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 แมงบุ้งไม่เอานะ
อืม
เฮ้ยแมงแมงบุ้งเปล่า
ขี้เหล็ก
อืม
ไหน
ต้นขี้เหล็กไม่เป็นไรหรอก
อืม
แอบคือก็
อืมไม่ใช่กลัวแมงบุ้ง
งูสิงไม่นอนตามต้นนี้วะ
อืมมันไม่ใช่อย่างคล้อง ถ้าอย่างคล้องนี่มีอยู่
ถ้าเป็นภาคซ้อนนะไม่เหลือนะโอ้โห
สิ่งคมอะสิ่งคมลงตามคลองกินได้ไปสิบสิบตัวแหละ
ถึงเสื้อเออ
อืม
เอาดิ
มันไม่ลงหรอกเนี่ยว่า
เอาไปแล้ว
มัน
ลงไปสองสามตัว
อีที่นั่นน่ะ
คือผิววันกันหมด
ใบอ่อน
ฮะนี่เลยนะที่เราเจอเมื่อวานใบอ่อนเนาะ
กินใบไม้ใช่ไหม
รถ
รถไผ่วะ
อีมีป่ะนั่นนั่นนั่น
อ๋อ
นั่นนั่นมี
รถบักดำ
ฮะนั่นไงอืม
เฮ้ยไอ้ฟุก
มาข้างนี้ไม่ใช่เหรอ
คุณเด้คุณเด้
นี่ไง
พี่เด้เนี่ยสองตัวโอ้ใหญ่แท้
นู่นของเรานู่นจะแยะเลย
หลายโหด
นั่นน่ะ
นี่เมื่อวานนะมาจับอยู่เนี่ย
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
คุณเด้
ก็ห้อยอยู่นั่นเลย
มาเอาเมื่อวานวันนี้น้อยเลย
มันย้ายที่แน่ มันย้ายหม่อง
หมด หมดแล้วมั้งเอ้าเองต้นมะม่วงเราไปกวางโอ้จะหลวมแท้
โอ้
อ่านี่เอ้ย
เดินสวนไปสวนมานะมึงไอ้ฟุก
อืมคุณเด้คุณเด้โอ้เยอะเยอะ
อย่างว่าท่านเข้าไปเอาข้างในเลย
จอดอ่อนเยอะ
โอ้ยเอาถุงมา
อยู่นั่นแหละ
นี่มันตัวใหญ่ด้วยอืมตัวใหญ่นู่นก็มี
นี่ก่อน
โอ้ตัวใหญ่นะ
นั่นน่ะข้างบนเนี่ยเอาเนี่ยมาดูตีนมั่งเด้อล่ะ
คุณดิ
ไม่ได้รองเท้าบูทมาเด้อ
เฮ้ย
ดูตีนมาเด้อ
นู่นเอง
ฮะ
นู่นเลย
นู่นเลยนะ
ไหน
ไง
ยอดมันดิ
จะเอาอยู่บ่มีกี่ตัวนะน่ะใหญ่ตัวสองตัวนึงอ่ะถ้ามันไม่ถึงอะ
เอาทุนเนาะ
แมงอะไรวะเนี่ย
น้อยโพด
แมงอะไรเนี่ย
ฮะ
แมงอะไรเนี่ย
ไหนไหนที่มันอยู่ในน้ำบอก
มันต้องเอากระป๋องใหญ่
เออ ที่มันอยู่ในน้ำนั่นน่ะ แต่นี่มันขึ้นมาบนบก
อ๋อ แมงป่อง ป่องอย่างวะ
ปล่องน้ำอ่ะ
ทำไมเราไม่เคยเห็น
ที่มันอยู่ในน้ำนะ
เนี่ยนะ
หนูเคยเห็นอุ้ย
อืมคล้ายๆแมงป่องช้างนะ
ฮะมันอยู่ในน้ำนะมันปวดนะนี่
แต่มันแต่มันไม่ใช่
มันมันดอดปวด ไป ไปนะของเราไป เอ๊ะ
ว้า
ไปต้นของเราไป
เดินเข้ามันตอนนี้ อันนี้ตอนนี้สิ
เฮ้ยนี่เขียด
จับไหม
คนนี้เดียวเนี่ย ได้เยอะยัง
จะเทละมันมันบินบินออก
ใส่
อืมอืม
มันบินออก จะเทแล้วมันบินออก
โอ้ย
โอเคขอปิดดี
พี่เด้
ๆวางลง เออ โอ๊ยปิด
โอ้เยอะแท้วะนี่
มันนั่นไฟไม่ได้
เออ
มันจางไฟไม่ได้ มันต้องปิดไฟก่อนอะคอนเท
บินเซย
ลืม ลืม
เบาไฟไว้ดิ
ลืมไปปะเอาของเรานู่นต้นของเรานู่น
บินว่อนเลยเชียว
โอ้โห
มันไม่อยากจะลง
มันได้เวลากิน
โอเคบ้าบอคอแตกอะไรร้อง ไม่รู้จักหลับจักนอน
ท่านบอกเมื่อวานมาปั่นไอ้นั้นทั้งคืน
อืม
ปั่นข้างนะ
ไป
มือคือ
ใคร
ยอดเนี่ย
โอ้โห
แต่ตัวไม่มีเวลาทำ
หมักไม่ต้น
นี่แหละมันน่าจะมีละ
มันไม่มีใบอ่อนไง
ก็นั่นไงไปของเรียกอ่ะที่มันเกาะเป็นบางต้นวะ
อย่าง
ตาหนึ่งที่ตาตุ๊กแกใช่ไหม
บาง บาง บางตาโปนอะ
ใช่เหรอ
ไอ้นั่นอะที่ว่า ตัวอะไรวะตัวภูขาวอะ
ข้างคาว
เนี่ยกระลอก
กระรอกกระแต
มีกระลอกขาวอะ
พี่เด้เดินเข้าเนี่ย
ฮะ
ทะลุหลังบ้าน
เออต้องดู ตาต้องดูตรี เพราะว่ามันเยอะ
นี่ไงอีก
ใส่
เนี่ย
เอาไหม
เอ๊ะ
อึ่งไว้
เนี่ยคือไง
โอ้โห จะจับไปทางไหนล่ะ
เอา
อะไรอะ
ใส่กระสอบด้วยเนาะ
อืม
อืม
หนูปล่อยมันเจ็ดเช้าปล่อยตรงไหนตรงนี้
ปล่อยทำไมล่ะ
เอาจะมีคนกินเยอะเอง
อ๋อ
เอาเยอะเยอะ
กินด้วยเนาะ
ไอ้พวกนี้วิ่งก่อนนะสบายใจแล้วทีนี้เดินไหม
วานไม่ได้อึ่งกระเพาะไอ้พวกนี้แหละ ตัวดีเลยบิ๊กมึงอ่ะวิ่งนำหน้ากูเลย มีรอกูด้วยนะ
มีตัว
เดิน
สองตัว
โอ้เดินเข้าหลังวัดกูรีบจ้ำอย่างเดียวเลย
บอกว่ามันอยู่ในวัดสามตัวแล้ว
ระแวง ระแวงหลายอย่างด้วย
พูดพูด
อะไร
อะไร
ไอ้คือ
โอ้
หยานเนี่ยบุญยานวะ
ตัวเบลเลอร์เบลเลอร์
ว่าบอกคอแตก
ถ้าไปหาหน่อไม้ป้าก็ต้องไม่เข้าเลยเนี่ยดูดูแล้ว
อืม
เนี่ยถ้าลุงพูดลุงพาพูดจะได้อยู่
อืมรองเท้าบูทก็ก็มันดูน่ากลัวเนาะเยอะ
ถ้าพูดลงน้ำก็บ่ได้
ไหนเยอะอ่ะ
เอ้า
เอาวะ
ใครทำกับดักไว้วะ
ไอ้ปุ๊กมึงมาขุดด้วยเหรอ
ไอ้ฟุกก็ดิ
โอ้มันเริ่มแก่แล้วอืม
เล่นพวกเดียวกันเองนะไรไอ้ฟุก
โอ้เริ่มแก่แล้วอะไม่มีแล้ว
มีดอก
ฮะ
นี่ไปเด้นี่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 
ไม่ลงสักกระตัว
เฮ้ย
เนี่ยเด้เนี่ย
อึ่งออก
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
เออเนี่ยไป
นั่นน่ะนะวู้ข้างบนอีกนั่นน่ะเด้นี่ข้างล่าง ช่อล่าง ช่อบน แล้วก็ข้างบนสูงอีก นู่นน่ะ
ถูกไหมอะ
ลงเลยเอา
นี่เด้นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
โอ้ย โอ้ยเนาะสามตัวพ่อแม่ลูก
เบิด
ปัดมือมันนี่ก็ดี
อือหือ
โดยพวก ไอ้พวกดึงคอ
ทุกดึงหู คองับคอ
ทั้งวันเลยนะครอบครัวหันสายจริงนะพวกมึงเนี่ย
มีต้นน้ำปลามันก็กินไม่ได้อ่ะ แมงนูนอ่ะ
อ้าว
ไม่เอา
แม่
อึงทำไงอึงเนี่ย
เฮ้ยปล่อยใช้นี่
ใส่กบเลย มันจะได้ผสมพันธุ์กับกบ
อืม
มันกำลัง
สัตว์ไก่พันธุ์อีก
มันกำลังมีไข่เด้อ
ขอยดำออกไข่แล้วอะ
ฮะ
เอาเอา
ว่าอึ่งอ่ะ มันกำลังมีไข่
แต่กบไปดำออกไข่แล้วเต็มเลย
ปล่อยไว้มันก็ขึ้นได้อยู่ดิ เอาโอ้
มันขึ้นหมูได้ดอกโอ้
ได้ดูเอามาปล่อยจังหลายตัวแล้ว ไม่เหลือ มันขึ้นได้นะ ตีนมันเหนียวอ่ะ เนี่ย มันไม่ใช่ที่ลื่นๆเดี๋ยว
เลี้ยงอะไรมันก็บินออกอยู่นะ
เออเออเออ
บินออกหึมๆอยู่
โดดตุ้มป้อมตุ้มป้อมอยู่แล้ว
คืนนี้น้ำท่วมแน่ มีของกับแก้ม
ใส่
กำนันเทียบทั้ง ทั้งไก่ทั้งกบ
กำลังจะมาแล้ว
เดี๋ยวจะทำเห็ดแล้ว
เอา <laughs> นึกว่าใครเอาเก้งเองมาเลี้ยง
ไหน
ที่ได้ไอ้ฟุกนี่เอง
อะไร
เนี่ยมันพอเข้าได้บอก
อะไร
โต๊ะ
โต๊ะอะไรมีตรงโต๊ะ
นู่นไง จะเอามาวางในเนี่ยแล้วก็มาเขา
ไม่ ตัดไม้มานี่
ต้นไม้อะไร
อู้ออกออกออก
ตัดไม้มาทำ ข้างหนึ่งอะ
บินออกหาราก
ก่อนแล้วเนี่ยแต่ที่แล้วเนี่ยตะปูเนี่ยต้องล้มมาก่อนเนี่ยไม่งั้นไม่ได้ติดร้อย
ไปละพอ
ไม่ล้มเดี๋ยวเอานั่น
พอแค่นี้ก่อน
หรือนั่นแหละ.